เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ท่านผู้ชมรายการ ทุกท่านวันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ทีมงานมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า และยาตีมทีวี เรามา กันที่ บ้านรูโบะเยาะนะครับหมู่ที่ 7ตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส วันนี้เราจะมา พบกับ ครอบครัวบูยา ซึ่งมีลูกกำพร้าทั้งหมด 3 คนนะครับ ครอบครัวนี้เนี่ยสูญเสีย หัวหน้าครอบครัวไปเมื่อ15 ปีที่แล้ว 15 ปีที่แล้วนะพี่น้องนะ แต่ลูกเนี่ยคนสุดท้องเนี่ย ตอนที่คุณพ่อเขาเสียชีวิตเนี่ยอยู่ในท้องอยู่ แต่เธอก็สู้ชีวิตมาถึง15 ปีด้วยกับเป็นรับบทคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว จนถึงปัจจุบัน ชีวิตของเธอน่าสนใจมากทีเดียวนะครับในการต่อสู้ชีวิต ไปดูและไป ทำความรู้จัก เธอและครอบครัวพร้อมกับผมและทีมงาน ได้เลยนะครับไปเดี๋ยวไปพบกับครอบครัวบูยาพร้อมกันเลยครับเชิญครับ
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับตอนนี้เราก็
มุสลาม
เข้ามาอยู่ในบ้านของ น้องอานัสรู บูยา นะครับ ซึ่งเป็นลูกกำพร้า ซึ่งบิดาของ อานัสรูเนี่ยคือ เจ๊
เจมารุเดง
มารูเดง บูยาได้เสียชีวิตไป แล้วก็ ทำให้น้องอานัสรูเนี่ยเป็นลูกกำพร้าพร้อมกับหญิงม่ายคือภรรยาชื่อ
เมยะ
แมะยะ อูมานะครับ เดี๋ยว เรื่องราวของครอบครัวนี้จะเป็น ดำเนินชีวิตไปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวพี่น้องมาทำความรู้จักกับครอบครัวนี้ไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ วันนี้เรามากันที่ไหนครับเนี่ยเดี๋ยวแม่ยานแนะนำนิดนึง
ที่นี่บ้านลูโบเยอะค่ะหมู่ 7 ตำบลจวบอำเภอแจะร้องจังหวัดนราธิวาสค่ะ
อ๋อพูดไทยได้ชัดดีนะ ดีละ ก็คือ อยู่ที่หลูโบเยาะ
ค่ะ
นะครับหมู่ที่ 7ตำบลจวบ
จ้ะ
อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส แม่ยอนี่เป็นหญิงม่ายมากี่ปีแล้วครับ
ก็ มี เกือบ14 ปี15 ปีแล้วค่ะเกือบ14
โอ้
ปี14 ปีได้แล้ว
14 ปีแล้วเหรอ คือคุณพ่อของเขาเสียมาเนี่ย
ปี 551ค่ะปีแรกปี51ที่พ่อแกเสีย
อ๋อปี51
ค่ะ
เสียด้วยเนื่องสาเหตุอะไรครับ
เป็นป่วย
ป่วย
เป็น อะไรนะ เป็น
โรคหัวใจ
ไม่ใช่โรคหัวใจ น้ำท่วมปอดอะไรแบบเนี้ย
อ๋อน้ำท่วมปอด ก็คือเสียตอนนั้นอายุเท่าไหร่ตอนที่
ตอนที่พ่อแกเสีย
เจ๊มารูเดงเสียเนี่ย
35เอง
อ๋อตอนนั้นอายุ35เอง
ค่ะ
โหเสียชีวิตไปนานนะ
จ้ะ
ถึงปัจจุบันนี้ก็ตั้ง10 กว่าปี
อ๋อตอนนั้นยังไม่คลอดน้องอีกน้องอยู่ในครรภ์แค่2 เดือนเอง
อ๋อเหรอ
ค่ะ
โอ้เพราะเขาก็ไม่รู้จักพ่อเขาเลยนะ
ไม่รู้จักเลย
10 กว่าปีมาแล้วนี่ เลี้ยงมาเลี้ยงเดี่ยวมาตลอดเลยนะ
เลี้ยงเดี่ยว
แล้วไม่มีเพิ่มกับลูก
มีพี่แก2 คน
อ๋อมี
ตอนนั้นคนโตแค่อายุ10 ปีเอง
อ๋อคือปัจจุบัน
คนโต
คือแม่ย่าเนี่ยมีลูกทั้งหมดกี่คนทั้งหมด
3 คนค่ะหญิง2พี่เขาใช่ไหมหญิง2แล้วก็เขาเป็นคนสุดท้อง
3 น้องเขาคงไม่มีอ่ะเพราะว่า
ไม่มีค่ะไม่มีน้อง
ใช่ นะ ก็คือแม่ย่ามีลูกทั้งหมดจริงๆแล้วมีลูก3 คน
3 คน
นะฮะที่เกิดกับ เจ๊มารูเดง บูยาเนี่ยนะครับ ก็คือหลังจากนั้นหลังจากสามีเสียชีวิตไป10 กว่าปีก็ดูแลลูกมาตลอดคนเดียวนะ
ค่ะ
ดูแลลูกทั้งหมด3 คนมาคนเดียวก็คือเป็นเด็กกำพร้ามาตั้ง โอ้10 กว่าปีนะ จนเหลือคนอื่นๆก็โตกันมาหมดแล้ว
โตแล้ว
มีครอบครัวไปยังลูกๆแล้วไปไหนกันหมดเนี่ย
ยังค่ะ อยู่บ้านอีกคนนึงแล้วก็อยู่บ้านค่ะ
อ๋อ อยู่บ้าน คืออยู่บ้านก็คืออยู่บ้านคุณย่าคุณตาคุณยายอยู่บ้านเนี่ยนะพี่น้อง
ค่ะ
ตอนนั้นตอน อาแบเสียเจ็บอยู่นานไหมอ่ะ
ไม่นานที่
จำได้ไหม
แค่ประมาณ2 อาทิตย์เองไปอยู่โรงพยาบาลนาราเสียชีวิตที่นาราที่โรงพยาบาลนาราค่ะ
เป็น2 อาทิตย์เอง สาเหตุหมอเขาบอกว่ามันเกิดจากอะไรที่น้ำท่วมปอด
หมอบอกว่าแค่น้ำท่วมปอดอย่างเดียวมันไม่ได้บอกสาเหตุอะไร อยู่ดีๆแกก็เป็นลมชัดเป็นลมใต้ต้นมะพร้าวบางคนก็ว่าลูกมะพร้าวหล่นใส่หัว แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันแต่พอไปโรงพยาบาลหมอบอกว่าเป็นน้ำท่วมปอดเสียชีวิตนั่นน้ำท่วมปอด
ลูกมะพร้าวหล่นใส่หัวมันก็ต้องมีร่องรอยแหละนะหมอ
อืม
คงไม่มีอ่ะถ้ามีก็คงเห็นแล้วแหละมะพร้าวโหหล่นจากบนต้นมาใส่หัวเนี่ยหัวมันต้องแตกกันทั้งแหละ
อืม
นะ
อืมชาวบ้าน
เขาอาจจะมีภาวะอย่างอื่นแหละทำให้น้ำท่วมปอด มันจะมีโรคอย่างหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคนั่นถือถึงเราเรียกกลับกันแล้วกันนะ
ค่ะ
ตอนที่ สามีเสียเนี่ยตอนนั้น เราท้องอยู่ด้วยโหคงสะเทือนใจน่าดูสิ
<laughs> ก็ร้องไห้ทุกคืนแหละ
นะ ร้องไห้แบบ กี่เดือนอะร้องไห้กี่เดือนกว่าแบบเราจะรู้สึกแบบผ่อนคลายดีขึ้น นานไหม
นาน5-6 เดือนได้
5-6 เดือนเลย โอ้โหก็จะเกิดจะคลอดอะ
ใช่
นะ ซึมเหมือนถ้าเป็นสมัยปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าโรคเราซึมเศร้าได้แหละ คนท้องนะ นี่ยังนี่ขนาด10 กว่าปีนะ เวลาพูดถึงเนี่ยเรายังนึกถึงอยู่เลยนะ ความลำบากตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
นะ คือแบบมันสะเทือนใจเราอะเราคิดไม่ถึงไง ไม่มีใครคิดหรอกว่าสักวันหนึ่งเราจะเป็นหญิงม่าย
อืมใช่ใช่
ใช่ไหม แล้วอายุยังน้อยอ่ะนะเราไม่คิดหรอกว่าเราจะเป็นม่ายอายุยังน้อยๆยังไหนลูกอีกนะ แล้วสามีเองก็อายุยังน้อย คือเวลาเราตกอยู่ในฐานะหญิงม่ายตอนนั้น มีความรู้สึกไงบ้างณปัจจุบันเนี้ยถ้าเราย้อนไปเนี่ยคิดถึงตอนเนี่ยปัจจุบันนี้เราก็เป็นหญิงม่ายอยู่เหมือนเดิม เป็นไงชีวิตหญิงม่าย
ก็มันก็ลำบากอ่ะ ทำงานอะไรคนเดียวใช่ไหม
อือฮึ
มันก็ลำบากไปมาอะไรถ้ามีอาแบก็ช่วยพาไปยังไงแบบนี้ถ้าลูกไม่สบายก็ช่วยกันไปหาหมอใช่ไหม
อือฮึ
ตอนนี้เราคนเดียวเราก็ต้อง พึ่งญาติ
เด็กกำพร้
อะไรถ้าเขาว่างเขาก็ไปได้ใช่ไหม
ผู้ศรัทธา
ก็ลำบากนี่แหละ
เด็กกำพร้า
ลูกเด็กๆก็กินอะไรก็ลำบาก
ผู้ศรัทธ
ใช่ไหม
อือฮึ
า จะได้รักจากทุกๆคน คือความรักแห่งศรัทธาชนโอ้อัลลอฮ์
คือ
พระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่
อันนี้คือ เป็นเสียงสะท้อนจากหญิงม่ายนะ คือเวลา นอกจากที่เราจะต้องเลี้ยงดูลูกเองแล้วเนี่ย หารายได้เองคือเหมือนกับแบบเรา ขาด ที่พึ่งอะนะใช่ไหมคือสามีเนี่ยก็คือเหมือนเป็นเสาหลักของเรานะเป็นที่ยึดระหว่างเรากับลูกๆ
ใช่ค่ะ เสาหลักของบ้าน ที่พึ่งของเราของลูก
เวลาไม่มีเนี่ย เราเองซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยจะทำอะไรมันก็ไม่สะดวก
ใช่ค่ะ
นะ อย่าง คือ พี่น้องที่รับชมรับฟังอยู่เนี่ยนะครับอันเนี้ย ผมพยายามจะสื่อให้เห็นว่าคือหญิงม่ายเราเห็นเขาลำบากไม่มีกินไม่มีใช้เนี่ยนี่มันยังน้อยนิดนะ ในใจเธอเนี่ย นะครับในความรู้สึกแบบ คือความทรมานในใจเนี่ยที่แบบไม่มีผู้นำในครอบครัวไม่มีสามีเนี่ย บางทีไม่ได้แสดงออกให้คนอื่นเห็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือเราเก็บไว้ในใจของเรา บางทีเราส่วนใหญ่เราก็จะร้องไห้ คนเดียว ใช่ไหม
ใช่ค่ะร้องไห้คนเดียว
จะไปบอกคนนู้นคนนี้ว่าฉันเดี๋ยวคนก็จะมองว่าแหมนู่นนี่นี่นั่นใช่ไหมเพราะว่า
ใช่เลยจะ ไม่ได้บอกใครแต่ร้องไห้คนเดียวบางทีร้องก็ ร้องคนเดียวนั่นแหละ นั่งซึมคนเดียวแบบนี้
แล้ว เราถึงวันที่เราคลอด อานัสรูออกมาเนี่ย เราเริ่ม ตั้งสติได้ตั้งแบบคือแบบพอที่จะมีเรี่ยวแรงบ้างนะ เริ่มแบบทำใจได้บ้างแล้วเนี่ยเริ่มหาออกไปทำงานหาเลี้ยงลูกเนี่ย ประมาณนานไหม ก่อนจะทำใจได้หลังจากที่คลอดเข้ามาแล้วเนี่ย
ก็นานเหมือนกัน กว่าจะทำใจได้ บางทีฝากลูกกับแม่ไปทำงานเราก็คิดถึงลูกใช่ไหม ลูกยังเล็กสงสารแกอยู่
คือถ้าสามีเราเนี่ยคือหญิงมากที่แบบเวลาสามีเสียชีวิต ในช่วงที่ยังไม่ได้คลอดลูกหรือลูกเล็กๆเนี่ยจะลำบากมากกว่าที่แบบลูกโตๆไปบ้างแล้วนะ
ใช่
คือการที่เราก่อนจะไปทำงานได้เนี่ย ไหนลูกจะต้องดูอีกต้องให้นมต้องให้อะไรเงี้ยนะจะไปฝากคนอื่นถ้าไม่มีญาตินี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย ต้องจ้างก็ไม่มีตังค์อีก
ใช่แล้วถ้า นี่ดียังมียาย แล้วก็น้องช่วยกันดู
น้องสาวนะ แต่ว่าน้องสาวก็
น้องสาวก็พูดไม่ได้พิการ
แหละนะก็พูดไม่ได้นะ ครับแต่ก็ยังดียังช่วยดูแลได้ แล้วรายได้ที่เราหาทุกวันเนี่ย เป็นไงบ้างพอค่าใช้จ่ายที่ นี่ไม่นับรวมที่พี่น้องได้ช่วยๆกันเนี่ยเราคนเดียวเนี่ย พอไหม
ก็พอแค่พอกินพอใช้อ่ะ
ทำอะไรบ้างตอนนี้ปัจจุบันนี้
รับจ้างขายอาหาร
ที่ไหน
ที่นารา
นาราเลยเหรอ
ค่ะ
ไปในเมืองอะนะ ร้านอะไรร้านอะไร
ร้านนาโรงพยาบาล
นะ
นาโรงพยาบาลนารา
ร้าน อันนั้นเหรอร้านใครร้านใคร
ร้านนูรุฮุดา
นุรฮุดา
ค่ะ
ขายอะไรอ่ะ
ขายข้าวแกง
เหรออยู่ตรงข้ามมาดีเลยไหม
ค่ะ
ตรงยูเทิร์น
เลยหยุดเธอนิดนึง
เลยยูเทิร์นไปนิดนึงอ๋อ เป็นไงร้าน ขายดีไหมอ่ะงานเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
งานมันก็แบบนั้นมีเหนื่อยบ้าง
เหรอ ก็คือ
แต่ก็ต้องทนนะ
ก็ทำได้ทำได้ทำได้เขาให้รายได้เรายังไงร้านอาหาร
เพื่อลูก แรกๆไปทำงานปีแรกเนี่ยเขาให้แค่150 บาทเองพอแค่ค่านมน้องนะ
150 บาท
ปีแรกๆปีที่สองก็
จากจ่อยร้องเนี่ยนะ
ขึ้นมาอีกเป็น200 200 กว่าแบบนี้
แล้วตอนนี้ได้เท่าไหร่
ตรงนี้ก็200 กว่าบางวันก็300แค่300นี่ไม่ค่อยมีหรอกแต่ 200
ทำไมต้องถึงเป็นบางวันด้วย300
ถ้าขายได้เยอะค่ะ
อ๋อคือว่าปกติเนี่ยเขาให้เรา200ใช่
ก็ได้ไหม 250
250แต่ถ้าขายดีก็เพิ่มให้อีก50 บาท
ค่ะ
ไม่ถ้าขายดีเนี่ยหมายถึงว่าเราเหนื่อยขึ้นหรือว่าเราเลิกช้าขึ้น
ก็ขายได้เขาก็ประมาณ ที่ขายได้ก็
อ๋อ ก็คือรายได้เราจะอยู่ประมาณนี้ไม่เกิน300 บาทใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ทำทุกวันไหม
ก็2 อาทิตย์กลับครั้งหนึ่ง ก็ไปอยู่นู่น
ฮะ ไปอยู่ที่ร้านเลยเหรอ
ค่ะก็ต้องทำแต่เช้าหัวรุ่งก็ถึงมาทำแล้วจะไปกลับไม่ได้
อ๋อ นั่น ไหนเล่าชีวิตการทำงานให้ฟังหน่อย
ก็ตื่นเช้าหลัง
ตั้งแต่เริ่ม
ละหมาดซุโบฮ์นั้น
อือฮึ
ก็เริ่มทำงานเลย พอตอนเที่ยงเขาให้พักแค่2 ชั่วโมง ตอนนั้นก็ทำต่อ ปิดร้าน4 ทุ่ม
อือหือ
นานมาก
อือหือ
ตอนนี้ไม่ค่อยไปได้แล้วกลับมาหลายวันแล้วเจ็บมือ
อืมเจ็บมือ
มือเป็นผังผืด
โอ้เพราะเราทำผังผืดเพราะเราทำงานหนักยกนู่นยกนี่
ใช่
เรายกทำผู้หญิงเนี่ยที่เป็นผังผืดเนี่ย เพราะว่าเราไปยกของหนักหนักมากๆเข้า มันทำให้เกิดผังผืด
ก็กลับมา2 อาทิตย์แล้วไม่มีรายได้
อืม
เป็นผังผืดทำงานไม่ได้
ทำอะไรบ้างเดี๋ยวบอกผมอยากจะรู้ว่าที่ร้านเราทำอะไรบ้าง
ก็หุงข้าวล้างจานขายข้าวแกง
ทำแกงได้มั้ย
แล้วก็ ล้างปลาอะไรนี่
เป็นแม่ครัวไปด้วยเลย
ไม่ครัวไม่ได้ทำก็แค่เตรียม จัดปลาอะไรแค่ให้ล้างปลา อะไรให้เขาให้แม่ครัว
อืม อ๋อเตรียม
แกง
แล้ว พูดถึงเราเป็นแม่ครัวได้ไหม
แม่ครัวไม่ได้แต่ก่อนนี้ก็ทำอาหารตามสั่งก็ได้นิดหน่อย แต่พอนี้ตามสั่งเขาปิดเขาแค่ขายแต่ข้าวราดแกง
ทำแกง ข้าวราดแกงเราทำแกงเป็นไหม
ที่เป็นค่ะ
ไม่เป็นนะ คือ เราก็เป็นลูกมือเขาแหละนะ
ใช่ค่ะ
ช่วยเตรียมนู่นนี่นั่นนะ
ค่ะ
โอ้โหทำตั้งแต่ซุปเปอร์ฮี่ ก่อนซุปเปอร์ฮี่อีกไหม ประมาณนั้นไหม
ตื่นสุบฮีนั่นแหละ
ซุปเปอร์ฮี่นะก็ตื่นมาซุปเปอร์ฮี่แล้วก็เตรียมของละทำงานละ
ค่ะ
เลิก4 ทุ่ม
4 ทุ่มเก็บร้าน 4 ทุ่ม
โอ้โห เกิน
บางทีไปเจอจะเสร็จก็5
12 ชั่วโมงอีก
ทุ่ม พอเสร็จ5 ทุ่มอาบน้ำอะไร เกือบจะนอนก็เกือบเที่ยงคืนนั่นแหละได้นอน
แล้วก็นอนนั่น เที่ยงคืนแน่นอน
ใช่
เที่ยงคืนนอน ตื่นตี 5 ตีสักตี 5
ตีห้า ตี 5ตื่น
ทุกวัน
ทุกวัน
ตื่นนอนเที่ยงคืนตื่นตี 5วนอยู่อย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน
ใช่
เราจะไม่แย่อยู่ไหวเหรอ นะ หยุดแค่ หยุดบ้างไหม
อยู่
สัปดาห์หนึ่งหยุดกี่วัน
ไปทำ2 อาทิตย์กลับมา3 วัน
อ๋อก็คือไปอยู่ที่นั่น2
คือ
อาทิตย์กลับมา3 วันคือวันหยุดเราย้อนหยุดก็ได้เงินไหม
วันหยุดไม่ได้แล้ว
อ๋ออย่างนั้นเขาไม่เรียกวันหยุดสิ
<laughs>
อย่างนั้นเขาไม่ได้เรียกวันหยุดถ้าวันหยุดเราต้องได้ตังค์
อ๋อ ไม่ได้
นะคือถ้าเราบอกว่าเราไปทำงานที่ทำงานให้เราหยุดได้
จ่ายเป็นรายวันเอง
อาทิตย์ละวันหรือเดือนละ3 วันเราต้องได้เงินค่าเราต้องได้ค่าจ้างนั่นเขาถึงเรียกวันหยุด
อืม
แต่เนี้ย เขาไม่ให้ค่าจ้างเรานั่นไม่ใช่วันหยุด นั่นไม่ใช่วันหยุดของการทำงาน นะ
ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้ถ้าในความเข้าใจผมนะ คือเหมือนกับเป็นครูเป็นอะไรเงี้ยเขาจะมีวันหยุดแต่ถามเขาตัดเงินไหมไม่ได้ตัด
อ๋อใช่
เงินเดือนได้เต็มอันนั้นเขาเรียกวันหยุดนะแต่อย่างเราแหละอย่างคุณมายะเนี่ย
แค่กลับมาพัก <laughs> กลับมาพัก
ก็คือเขาให้เราไปพักเถอะ แม่พี่น้องฟังเพลินเลยนะ เนี่ยชีวิตของหญิงม่ายเนี่ยก็ต้องปากกัดตีนถีบถ้าเป็นภาษาบ้านๆนะเรียกว่าปากกัดตีนถีบ ต้องอะไรที่ทำให้มีรายได้ก็ต้องทำไว้ก่อน แม้กระทั่งต้องไปค้างคืนที่ร้านก็ต้องไปเพราะว่าถ้าไปกลับไม่ไหว
ไม่ไหวก็ไม่มีเวลาไป
ค่าอะไร ค่าใช้จ่ายอะไรต่ออะไรเนี่ย ก็ตี 5ทำอะ เลิกเที่ยง กว่าจะนอนเที่ยงคืนน่ะนั่นขนาดนอนที่ร้านนะ ถ้าไปกลับกันแล้วใหญ่เลย นะก่อนจะถึงบ้านร้านไปนอนเที่ยงคืนถึงบ้านตี 1นะก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ก็ คือเนี่ยมันทำให้เธอต้อง ตัดใจต้องไปอยู่ที่นู่น ทิ้งลูกอยู่นี่ นะก็คิดถึงเนี่ยเธอพูดถึงลูกคิดถึงตั้งแต่เมื่อ15 ปีที่แล้วจนปัจจุบันเนี่ยเธอยังแบบรู้สึกแบบเศร้าๆอยู่เลยนะ การเป็นชีวิตหญิงม่ายเนี่ยมันถ้าไม่เป็นนะไม่รู้หรอกนะถ้าใครไม่เป็นนะไม่รู้ว่าความลำบากตรงนี้มันหนักหนา
ค่ะ
ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับ <coughs> ทางคุณ แม่ยะนะ
ค่ะ
ตอนนี้เนื่องจากว่าเราก็หยุดทำงานไปแล้ว แล้วความคาดหวังของเราในอนาคตเนี่ยเราอยากให้ลูกเรา เรียนไปถึงไหน นัสรูเนี่ยเป็นไง
ว่าไงลูกอยากเรียนหนังสือไหม
จะเรียนให้สูงๆนะแหละ
ว่าไงคะลูกพูดบ้า พูดบ้าแล้วเป็นผู้ชายไหมลูก
จะเรียน ให้สูงๆแต่
ต้องเรียนใช่ไหมครับ
จะล่ะ
อนาคตอะ
อยากเรียนไหมลูกอยากเรียนต่อไปเรื่อยๆไหมอยากเรียนให้สูงขึ้นไหม
จะเรียนอย่าล่ะ
อ๋อ
อย่าล่ะ
อานัสรูเขาบอกว่าอยากเรียนก็พูดแต่ว่าเสียงก็ไม่ออก นะ <laughs> ก็อยากจะเรียนต่อแหละนะครับแต่แบบ
ใช่ไหม
กำลังนึกอยู่ว่าจะเรียนโรงเรียนไหนแต่อินชาอัลลอฮ์นี่ ทางคุณแม่ก็หวังอยากให้ลูกเรียนนะแล้วก็อยากจะ บอกอะไรพี่น้องไหมว่า อยากให้พี่น้องที่รับชมรายการแล้วก็ ที่ชมทางโซเชียลทั้งหลายเนี่ย ได้ช่วยเหลือเราในเรื่องอะไรบ้างเราอยากให้เขาช่วยเหลืออะไรเราบ้าง
ช่วยเหลือ
ในฐานะเราเป็นหญิงม่ายลูกกำพร้ามีลูกกำพร้าที่ดูแล
ก็อยากได้งานที่ดีกว่า
คือคุณแม่ก็คืออยากได้งาน
งานจะได้เลี้ยงลูก ให้ลูกได้เรียน
ครับ ก็คือคุณแม่เนี่ยมองถึง เรื่องอาชีพนะครับอยากจะ มีผู้ที่มอบอาชีพให้
ค่ะ
ที่ดีกว่าเดิม หรืออย่างน้อยๆก็เท่าเดิมก็ยังดี ใช่ไหม ก็คือมีรายได้แหละนะครับแต่ว่า
ใช่
ก็ยังไงก็อย่าทำลายสุขภาพมากนักอะไรเงี้ยนะครับให้
ค่ะ
ถ้าพี่น้องที่ดูอยู่นะครับรับชมอยู่เนี่ยอยู่ในละแวกนราธิวาสอะไรเนี่ยนะครับต้องการที่จะให้ ต้องการคนที่ไปช่วยงานในร้านอาหารถนัดกว่าไหมอย่างอื่นนะทำอะไรได้บ้าง
ไม่ได้เลย
อ๋อก็คือเป็นลูกจ้างนะเป็นลูกจ้างในร้านอาหารก็ได้ร้านขายอะไรก็ได้นะ
ค่ะ จ้าง ได้
ขายนู่นขายนี่ ก็ติดต่อมาได้นะครับที่บ้านของ แม่ยะเนี่ยนะครับที่อยู่ที่หมู่ที่7นะบ้านรูโบยะ ใช่ปะ รูโบยะนะรูโบยะ
บ่เยอะ
หมู่7ตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส มาหรือไม่งั้นก็ติดต่อมาที่มูลที่ศรัทธาชนก็ได้นะครับ ที่เบอร์ที่อยู่ด้านล่าง แต่ถ้าคนอยู่ละแวกนี้น่าจะมาถูกนะครับมาติดต่อมาได้นะครับเธออยากจะมีอาชีพแหละอย่างอื่นไม่ขออะไรมาก
ค่ะ
นะ ส่วนทุนการศึกษาของลูกเธอก็คาดหวังว่า ถ้าพี่น้องสามารถช่วยเหลือในเรื่องทุนการศึกษาของลูกๆได้ก็ทำดีละ ลูกๆจะได้มีโอกาสได้เรียนก็แบ่งเบาภาระของเธอไปได้ อันนี้ก็เป็นอีก ครอบครัวหนึ่งนะครับที่เป็นครอบครัวกำพร้าครอบครัวหนึ่งที่เธอก็ต่อสู้ชีวิตมา10 กว่าปี เป็นหญิงม่ายมา10 กว่าปี เลี้ยงลูกมาคนเดียว นะครับลูก3 คนผู้หญิง2ผู้ชาย1ทำงานจนเนี่ยเธอหยุดเพราะว่าเธอเจ็บป่วย ถ้าไม่เจ็บป่วยจริงๆเธอไม่หยุดแน่นอนทำงานตั้งแต่ตี 5จนละได้ก่อนจะได้นอนเที่ยงคืนทุกวันเป็นเวลา10 กว่าปี ถ้าพี่น้องท่านใดตอนนี้เธอหยุดงานแล้วเพราะว่าร่างกายเธอข้อมือเนี่ยเป็นผังผืดยกของหนักไม่ได้ ถ้าพี่น้องมีงาน อะไรให้เธอทำก็ยินดีนะเธอยินดี
ค่ะ
วันนี้นะครับนอกจาก ผมจะมากับทีมงานแล้ววันนี้ อยากให้พี่น้อง ได้ฟังเสียงของคุณครูนุรไอนี นะครับเป็นคุณครูจากโรงเรียนสัมพันธ์วิทยา เป็นคนพาเรามา รู้จักกับครอบครัวบูยานี้นะครับเดี๋ยวผมอยากจะให้ครูนุรไอนีนะครับได้ พบกับพี่น้องแล้วก็ได้แสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับ ครอบครัวนี้สักนิดหนึ่ง นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นไงครูฮะวันนี้มีโอกาสพาทีมงานมา เยี่ยมครอบครัวบูยาคุณครูรู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ขอสลามนะคะทุกคนนะคะวันนี้ก็มีความภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะที่ได้นะคะมีส่วนร่วมนะคะในการ มูลที่ศรัทธาชนมาช่วยเหลือนะคะเด็กกำพร้าที่หมู่บ้านลุโบเยาะนะคะอำเภอ ตำบลเจาะอำเภอแจเราะของเราตรงนี้นะคะรู้สึกว่าภาคภูมิใจเพราะว่าอันที่จริงทุกคนก็ไม่ต้องการสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เมื่อกำหนดการของอัลลอฮ์ได้เกิดมาแล้วก็ต้องตามไปตามกำหนดการที่อัลลอฮ์ซึ่งตรงนี้เป็นความสำคัญนะคะของการพรากพ่อไปแล้วก็แม่ต้องทำงานเพื่อต่อสู้กับชีวิตนะคะในการดำรงชีวิตให้ลูกอะค่ะก็คือได้เติบโตขึ้นมา มันรู้สึกว่าลำบากอะค่ะบางคนรู้สึกว่าสภาพแวดล้อมที่ดีแต่บางคนนะคะคือแล้วเกิดไม่ได้ก็ต้องสู้ความชีวิตเป็นอยู่ได้นะคะก็คือครอบครัวนี้เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่คุณครูเองก็คือเล็งความสำคัญการศึกษาของลูกอะค่ะคืออยากให้แม่ต่อสู้กับชีวิตแล้วก็ให้ลูกได้มีการศึกษาสูงๆแล้วถ้าหากว่าคุณลูกนะคะอยากไปโรงเรียน คุณครูก็ยินดีที่จะดูแลแล้วก็ไปสายสัมพันธ์ถึงโรงเรียนสัมพันธ์วิทยาซึ่งดูแลลูกกำพร้าคือหลายคนอยู่ที่โรงเรียนนะคะคือ ก็ขอให้ ครอบครัวนี้นะคะเป็นที่ มีกำลังเรี่ยวแรงซึ่งต่อสู้กับชีวิตไปนะคะแล้วก็ปิติยิ่งนะคะที่ ท่านเองก็มาเยี่ยมเยียนนะคะให้ความรู้สึกดีๆนะคะกับตรงนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ นะคะขอขอบคุณมากค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณครูนุชไอนีนะครับหรือกะนิงของเรา กะนิงของเจาะโรงเรียนสัมพันธ์วิทยาเจาะไอร้องนะครับ จริงๆแล้วครูกะนิงเนี่ยพาเราไป หลายบ้านแล้วนะฮะตั้งแต่โหหลายปีมาแล้วนะ ก็ โรงเรียนสัมพันธ์วิทยาดูแลลูกกำพร้าหลายครอบครัวนะครับให้ทุนการศึกษาได้เรียนฟรีใช่ไหมฮะครับ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ ทั้งองค์กร โรงเรียน ทั้งองค์กรมูลนิธิต่างๆนะครับได้ร่วมมือกันดูแลลูกกำพร้า อันนี้วันนี้ มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า นอกจากมาพูดคุยเยี่ยมเยียนกันแล้วเนี่ย ก็มีปัจจัยเล็กน้อยนะครับมามอบให้กันเป็นขวัญและกำลังใจ แล้วส่วนโครงการอื่นๆเราก็จะพิจารณากันเป็นขั้นตอนต่อไปครับ
เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา
ส่วน
ฉันถูกรักเหมือนท่านนบ
วันนี้ รายีการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับ
คือวิธีของผู้ยิ่งใหญ่
กับครอบครัว บูยา
โอ้อัลลอฮ์
อยู่หมู่ 7นะครับบ้าน
พระองค์ทรงกำหนดไว
ดูบัวเยาะ
้
ตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส คงต้องจากลาพี่น้องไปก่อนอย่าลืมนะครับถ้าพี่น้องที่ ต้องการจะช่วยเหลือ คุณแม่ของเด็กๆเนี่ยหญิงไม้นะครับให้ได้มีงานทำสามารถติดต่อมาได้ แล้วก็เรื่องทุนการศึกษาของเด็กๆ โทรมานะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างนี้และท่านใดที่ต้องการจะ บริจาคเป็นเงินก็สามารถโอนเข้าบัญชีมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า <coughs> ตามที่อยู่ตามเบอร์บัญชีด้านล่างนี้นะครับ วันนี้ผมอายุปิ่นทองนะครับคุณครูนุชไอนี จากโรงเรียนสัมพันธ์วิทยาแล้วก็ ครอบครัว คุณมะยะ นะครับ ลูกชายนะครับคือ
อานัสรู
อานัสรู บูยา และ น้องสาวของคุณแม่ มะยะเหมาะยะนะครับ แม่ยะแม่นะฮะ แต่คงต้องจากลาพี่น้องไปก่อนวันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยคงจะกลับมาพบกับพี่น้องอีก ในครั้งต่อไปผมอายุปิ่นทองแล้วก็ทีมงานขอลาไปก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุม
ครับ
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย